สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมาแกะการ์ด Battle of Talingchan นะครับ ในคอลเลกชัน Life of หน่วงนั่นเอง วันนี้เราก็จุ่มกันมาคนละซองนะฮะอ่า
ใช่
ไปเดิน
มา
ของถมกันมาแล้วเจอนะฮะ ก็เลยไม่พลาด อ่ะ เดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่าใครจะได้แกะซองกันก่อน ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงชุบ
ปุ๊บ โอเค
โอเค พี่ตาลก่อนเลย
อ่า
นี่ การ์ดนะฮะ จะมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด แบบนะ เขาเขียนไว้ตรงนี้ ก็จะมี Paper Rare หนึ่งแบบ cardboard Rare หนึ่งแบบ Secret Rare ยี่สิบ แบบ Ultra Rare สิบ แบบ Super Rare สิบสอง แบบ Rare สิบแปด แบบ แล้วก็ Common สามสิบห้า แบบนะฮะ ก็ไม่รู้แหละว่าจะได้อะไร แต่คาดหวังความปั่นนะฮะ ดูดิ เนี่ยดูแค่ซองมันก็ได้ว่าปั่นขนาดไหนนะครับผม Life of หน่วง เราก็เอาง่ายๆ พูดแค่ชื่อก็รู้แล้วล่ะ ว่าล้อเลียน
หน่วงแหละ
ล้อเลียนมาจากอะไรนะฮะ
อ่า
รายการโหนกระแสของเรานั่นแหละ
อ่า
เป็นไง แกะได้ยัง เฮ้ย ถึงก็ต้องใช้มีดกันเลยเหรอ ถึงก็ต้องใช้มีดกันเลยเหรอ โอ้โห มันเหนียวใช่ไหม มันเหนียวมันเหนียว
เออมันเหนียวแหละรุ่นเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็น
เราก็เยินอ่ะ
อะไรนะ มันค่อนข้างขายดีเลยนะ เท่าที่สังเกตดูในหลายๆเว็บอะไรเงี้ยที่มันเปิดขายอะ หมดก่อนตลอดเลยนะ Life of หน่วงเนี่ย แสดงว่าการ์ดเขาต้องดีจริงแหละไม่รู้ว่าดีในแง่แบบเอาไปเล่นหรือเปล่า
เออ
หรือว่า
มา
ความปั่นอะไรหรือเปล่าอ่ะมา
โอเค
เธอเริ่มก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวฉันแกะรอด้วย เดี๋ยวฉันแกะรอ
ตื่นเต้นเลยอ่ะ อยากได้แลอ่ะ อยากได้แบบ อยากได้พี่หน่วงอ่ะ ง่ายๆอ่ะ มา มาทุกคน
มันเหนียวจริงว่ะนี้
เริ่ม ใบแรก ใบล่าง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ
อันนี้คืออะไร
ดินแดนหิมะสีเทา
ดินแดนหิมะสีเทา รู้เลย ตืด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 เอเจจ้าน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 ี่นานานี่นี่นูนี่น
ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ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  โอเค
ู
คุณคุณนะ
เออ
โฟเซนหรือเปล่า
ฮี
โอเค
ฮี
ถัดมา
โอเคไปถัดมาเป็น
ไปปึ๊บ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผีเสื้อของเดซี่
เรื่องของเดซี่ โอเค โอเค
หน้าหน้าก็คือปั่นไปแล้ว
โอเค อาจจะ อาจจะ soft อันนี้ soft หน่อยอ่ะถัดมา
อ่าซอฟหน่อย
ถัดมาจากปึ๊บ
นี่อะไรอ่ะ เป็นธงชาติ
สะอ่ะเสาธง
เสาธง เสาธงก็เป็นการ์ดได้ด้วยเหรอ
อ่ะดื้อๆเลยอ่ะ ดื้อๆอ่ะ โอเค
เออเอาเขาสิ
ถัดมา ไป หุ้ย
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
เจ้าของร้านปลาทูน่า
ของร้านปลาทูน่า
ปึ๊บ
เฮ้ย ลายเส้นเขาสวยนะ ลายเส้นเขาเฟี้ยว
ปึ๊บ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  ไปสุดท้ายต้องแลแล้ว
มันจะต้องมีแบบอะไรอะ
ปึ๊บ
มีความฟุ้งฟิ้งไหม
เฮ้ย
คาถาศัตรูหลีกไป ศัตรูหลีกไป โคตรตรงตัวเลย โคตรตรงตัวเลย เป็นการ์ดแบบฟุงฟิงนะ
อัน ซาตูหลีกไป
เฮ้ยลายเส้นก็สวย
อ่า
ลายเส้นเฟี้ยว ลายเส้นเฟี้ยว
อ่า ลูกเล่นดีดูลูกเล่นลูกเล่น
แสดง แสดงว่าก็คือใบสุดท้ายของทุกซองเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบ
ไหม
แบบความ
เออต้องม
ความแรความฟุ้งฟิ้งอะไรของเขานะ
ี ชอบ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 
โอเค
ไปของเธอ
มา ฉันแกะซองฉันได้เสร็จพอดี มา อันแรกนะครับ
สาตูหลีกไป
คาถา คาถา ไง
มาเริ่ม
หนึ่ง สอง ชึบ อันนี้อะไรอ่ะ เปลี่ยนเมน อ๋อ เขาเป็นโอชิ โอตะ
ดูรูปดิโอเค
เออ เขาเปลี่ยนเมนเลย เขาเปลี่ยนเมนเลย
โอเค
โอเค
ไม่เห็นจริงอ่ะ
อ่ะ ใบที่สอง นี่ ชาชาจัง ไอดอลคนเก่ง อ๋อ นี่คือ ก็คือต่อกันเลย นี่คือต่อกันเลย
อ๋อเหรอ
เขาเปลี่ยนเมนกัน เขาเปลี่ยนเมน เขาเปลี่ยนเมนแล้วก็คือแบบ
เออเออเออเรา
เป็นไอดอลเลย ให้คุกกี้ทำนายกัน
อ่า
อ่า
อุ้ยเราได้เป็นเรื่องราวนะหนึ่งหนึ่งเรื่องนะ
เออเป็นเป็นเรื่องราวแล้ว เป็นเรื่องราวแล้ว
โอเค
อ่าใบที่สาม ชิง ทนายเตะ มาแล้วเว้ยทนายเตะปากเว้ย
เฮ้ย นี่แหละ
มาแล้วเว้ยเอาเลยเว้ย
พี่ดวง
พี่หน่วงต้องมาแล้วล่ะ
ต้องมาแล้ว
พี่หน่วงต้องมาแล้ว ใบที่สี่
พี่ดวง
กลับบ้านเก่า
อ้าว
กลับบ้านเก่าเลยกลับบ้านเก่าเลยทีนี้
กลับเลยโอเค อันนี้บอกเรา
เออ กลับบ้านเก่าไปเลย
โอเค
และใบสุดท้าย
พี่หน่วงแน่นอน
ชิง
ฮึบ โอ้ย
เจ๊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 ใช่ปะวะ
ติดติดเอ้ยไม่ใช่โฟเซนปะ
ไม่ใช่ ราชินีหิมะชิลิน บิ้งชิลิน
ชีลิงวิ่งชีลิง
อ่า เป็นการ์ดฟุ้งฟิง เป็นการ์ดฟุ้งฟิง
อ๋ออุ้ย
อ่า ตื้อตื้อตื้อ
ไม่ได้พี่หน่วงอ่ะ
ไม่ได้พี่หน่วงนะฮะ ไม่ได้พี่หน่วง แต่ได้ทนายมาแทน ก็คือเราได้เกี่ยวข้องกับรายการโหนกระแสนี่ก็น่าจะมีเนี่ย แค่ทนายเนี่ยแหละ แค่ทนายเลย แค่ทนายเลย นะ เออ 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 ก็ถือว่าก็ยังปั่นอยู่ ก็ยังปั่นอยู่
เออ
แต่เรายังอยากปั่นให้สุดกว่านี้นะ คิดว่าในอนาคตน่าจะมีการแบบ
ต้องมีอีกอ่ะ
จัด ต้องจัดกันอีกแน่นอนนะฮะ เป็นไง ถือว่าชอบไหมกับ Life of หน่วง เธอชอบการ์ดใบไหนมากที่สุดใน ในซองที่เธอแกะมา ห้าใบนี้
ถ้าห้าใบเรา ก็คงต้องเป็นคาถาศัตรูหลีกไป
<laughs>
โอ้อันนี้แน่นอน
ส่วนของพี่ออฟก็แน่นอนทนายเตะปากนะครับ
ของเธออะ อันนี้อยู่แล้ว
เอออันนี้อยู่แล้ว อันนี้อยู่แล้วนี่ถ้ามีพี่หน่วงนะเด็ดเลย
เอ อ จริง
โอเค โอเค งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณ